ครับผม
ดราม่าเลยเนาะเอาประเด็น
ได้ดราม่าเรื่องไหนล่ะ
อ่ะเรื่องไหนอะใครอยากได้อีพวกอยากได้ไม่ถาม
เรื่องที่พี่เคยสั่งไปแล้ว
อ่ะเรื่องไหนเร็ว
เรื่องหลิงเรื่องหลิงเรื่องหลิง
หลิงหลิง
โอเค
เป็นไงบ้างกับ feedback ที่มันกลับมาหลังจาก
เอาหลังจากที่เริ่มแบบให้สัมภาษณ์ไปมันโอเคขึ้นไหมพี่มิน
ที่หลิง
คือ ต้องพูดอย่างนี้ว่า มันจริงๆแล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืม
ต้องบอกอย่างว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ตอนแรกที่เห็น feedback ตั้งแต่แรกที่เราคุยกันตั้งแต่ในวงเล็กตอนนั้นนะว่า ใช้ว่าอะไรดีจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรแต่เราอะกลัวว่าคนจะมอง เราหรือว่ามองงานของเราอะ ไม่ดีหรือกลัวเขาจะดูงานเราไม่เหมือนเดิมเราเลยต้องอธิบายเพราะว่าเข้าใจทุกคนมากๆว่ามันก็มีโอกาสที่ภาพในช่วงวินาทีสั้นๆที่มันถูกตัดต่อถูกยืดถูกอะไรอย่างเงี้ยมาแค่นะ
เออ อืม อืม
moment จังหวะนั้นมันอาจทำให้คนเข้าใจผิดได้เราก็เลยแค่ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่การเคลียร์ดราม่าหรืออะไรนะมันคือการอธิบายในมุมของเรา
เออ เออ
แล้วก็โชคดีที่แบบเจอกับหลิงหลิงพอดีในวันนั้นแล้วก็ได้มาพูดคุยกันก็ถ้าถามผมว่า feedback มันก็คือมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ
พอคนเข้าใจพวกเรื่องพวกนี้มากขึ้นเราคิดว่าก็ดีมากขึ้นไม่อยากให้คนเข้าใจผิดอะไร
เออ มันก็
แต่น้องเขาดูเครียดมากเลยนะ
อืม
หลิง
ใช่ครับ
หลิงอ่ะหลิง
หลิงหลิงดูเครียด
ใช่ใช่เราก็แบบ เกรงใจก็เหมือนกันนะตอนที่หลิงหลิงทักมาพอหลิงหลิงเห็นเรื่องพวกนี้หลิงหลิงก็ทักมาคุยกับเราเนี้ยเราบอกว่าเฮ้ยแบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของหลิงหลิงแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะมันอยู่ที่มุมมองหรือว่าอยู่ที่เรื่องราวที่มันถูกถ่ายทอดออกไปแค่นั้นมากกว่าเราก็แต่เราบอกว่าที่เราต้อง
เออ อืม อืม
พิมพ์เอสหรือว่าอะไรออกมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราป้องกันการเข้าใจผิดจริงๆเราไม่อยากให้คนเข้าใจผิด
อืม เออ มันยังมีมุมคนที่แบบยังไม่เข้าใจไหมยังแบบ
ยังไม่ get
เออ
คือเท่าที่เห็นก็อาจจะมีแหละในแบบสมมติแบบใน
อืม
Facebook หรือในอะไรที่มันแบบพอเราดูมันก็จะเด้งขึ้นมา
เอ อ
อิน
ใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เขาอาจจะยังไม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์เราไม่ได้เห็นว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นไม่ได้เห็นว่าเรื่องราวจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็อาจจะเกิดการตีความที่มัน เป็นแบบเขาไปได้ก็
อืม
หวังว่าจะเห็นคลิปนี้แล้วกันครับ
จริงๆมีคิดว่ามันจะมีผลต่อละครไหมด้วยความที่ในละครเรา
เออ อืม
ใช่ตอนแรกกังวล
ต้องสู้กัน
ตอนแรกค่อนข้างกังวลครับเพราะว่าพอเห็น
อืม
feedback แล้วกลายเป็นว่ามีคอมเมนต์มาเชิงแบบว่าโอ๊ยแบบไม่อยากดูเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยแบบว่ารู้สึกไม่ดีเลยทั้งๆที่แบบ
อืม
พี่ต่อพี่ย่า
อืม
พี่กิ๊กหลิงหลิงหรือทุกๆคนแบบตั้งใจทำงานนี้มากเราเองก็ตั้งใจทำงานแล้วเราก็ดูงานแล้วเราก็ทุกคนแบบเล่นดีทุกคนสนุกกับงานมากเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากให้งานนี้มาเสียเพราะเรานะ
เออ
เราก็การที่ถ้าเราเงียบไปแล้วเขาคิดแบบนั้นขึ้นมาจริงๆแต่อย่างน้อยการที่เราได้อธิบายแล้ว10 คนเข้าใจเราสัก7 คน 8 คนเนี้ยมันก็ ดีกว่าครับดีกว่าไม่พูดเลย
แต่ว่าทำเรานอยไปเลยอ่ะพี่มีนเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนแบบเป็นเรื่องเป็นราว
แสดงว่ามี
เรียกว่าระวังตัวมากขึ้นแล้วกัน
เออ
เพราะว่าเข้าใจเลยคือเราไม่สามารถที่จะ ทำทุกอย่างได้อย่าง
ถูกใจทุกคน
ห้ามความคิดใคร
ถูกใจทุกคนแล้วก็
อืม
สิ่งที่เราทำมันอาจจะ ถูกตัดทอนออกมาแล้วมันอาจจะดูไม่ดีได้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะระมัดระวังอะไรตรงนี้มากขึ้นครับ
ปกติเราเป็นคนขี้เล่นอย่างนี้เราจะกล้าเล่นไหมหมายความว่าเราก็ในแก๊งนักแสดงมันจะสนิทกันอยู่แล้วอะ
ผมคิดว่าสุดท้ายการทำงานอ่ะเรา on process กองละครหนึ่งอ่ะ production หนึ่งอ่ะเราใช้เวลากันเป็นปีๆอ่ะเราอยู่ด้วยกันเราสนิทกันเรามีกิจกรรมร่วมกันทั้งในกองแล้วก็นอกกองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรารู้สึกว่าการสนิทกันมันคงเป็นสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ทั้งในฐานะคนทำงานแล้วในฐานะเพื่อนด้วยเนาะ
เออ
ฉะนั้น ก็คงเราก็ต้องสนิทกับทุกคนเหมือนเดิมแหละครับไม่งั้นงานเราคงทำงานไม่ได้แน่ๆแต่
เออ
อืม
ว่าการที่ออกมาทำงานนอกเหนือจากกองละครหรือว่างานอะไรที่มันมีความจำเป็นต้องพบเจอกับผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น
อืม
พี่แอนว่ายังไงบ้าง
ในความสัมพันธ์ไม่เกรงหรอกครับแต่ว่าถ้า
แจ๊กกะลีนอ่ะ
อืม
อย่างนี้แหละไม่ออกมาว่าถ้าเรามาเจอหน้ากันหรืออยู่ต่อหน้าสื่ออะไรเงี้ยอะไรที่
เออ
save ไว้ก่อนได้ก็อาจจะต้องมี save ไว้บ้าง
เออแล้วพี่แอนว่ายังไงบ้างกับกรณีนี้
เออ
อะไรนะครับพี่แอนไม่ว่าอะไรเลยพี่แอนเข้าใจมากๆทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนเข้าใจมากๆแล้วก็
อืมพี่แอน
มองว่ามัน หลายๆคนก็บอกเราว่าไม่ต้องซีเรียสหมายถึงว่าไม่ต้องมองเป็นเรื่องใหญ่
อืม อืม
ใช่ครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เรา take จริงจังไปก่อนน่าจะดีกว่าสำหรับทุกคนเราก็แค่บอกเราก็บอกผู้ใหญ่ประมาณนั้นแต่ว่าขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนมากๆก็แบบส่งข้อความมาบ้างฝากคน
อืม
อืม
นี้มาบอกต่อเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเลยแบบเป็นลูกรักในช่องกันเลย
อืม
แต่
ทุกคน
เราดีใจไหมแม้มันจะมีดราม่าแต่ว่า feedback ละครมันค่อนข้างดี
เออ
คือถ้า feedback ละครดีอย่างเดียวแล้วไม่มีดราม่าก็จะดีใจกว่าครับ
เออ
แต่ก็ในมุมของละครก็ดีใจครับ
อืม
ดีใจมากๆที่มันตอบสนองต่อคนดูเนาะแล้วเราก็หวังว่าในวันหนึ่งที่ part ของเรามันเริ่มเข้มข้นขึ้นเนี่ยก็คนดูก็จะชื่นชอบแล้วก็มองข้ามดราม่าเรื่องก่อนหน้านี้ไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมกับหลิงหลินเนี่ยก็ทำงานคู่กันในฐานะ partner กันตลอดทั้งเรื่องเหมือนกัน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณครับพี่มีน
ติดตามนะติดตามนะเออ
ฝากด้วยครับ ที่